จังหวัดแล้วนะครับมีจังหวัดที่เก้าขึ้นมาแล้ว และเริ่มจะมีในภาคอีสานเริ่มจะมีในภาคตะวันตก ของพิมพ์เมื่อวานซึ่งประจำวันนี้แต่จะออกเมื่อวานของ มติชนก็ลงนะครับ สถานการณ์ต่างๆมันก็เหมือนกับมันทรงตัวนะครับทั้งแปดจังหวัดเนี่ย ท่านผู้การจังหวัดนะครับแปดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยรายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรี อันนั้นแปลว่าถ้าอยู่นี้ผมถือว่าเป็นองค์กรมันสมององค์กรเสนาธิการของผู้ว่า องค์กรที่จะหนึ่งนะครับ จะต้องระดมสภาพกำลังมันสมอง
นะครับว่าท่านผู้ว่า ได้สั่งการให้จัดประชุมเกิด วันนี้ขึ้นนะครับ ในวาระที่หนึ่งผมก็ขอสรุปแค่นี้ครับ
ผมบอกแล้วนะครับเมื่อกี้ นายกรัฐมนตรีให้ผู้ว่ารายงานโดยตรงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ ไม่ใช่คะแนนบวกสำหรับว่า ชุดใหญ่มันมันนั่นเลยครับ ข้อความตรงนี้อ่านว่าโรงเรียนพินิจวิทยา ทั้งครูทั้งนักเรียนใส่อย่างนี้ ข้อหนึ่ง จัดประชุม พลังแผ่นดิน การจูงใจ เมื่อเช้าร้อยสี่องค์กรมีกติกาส่วนกลางกำหนดให้ท้องถิ่น มาให้เหมือนกับที่ว่าเมื่อกี้ เฝ้าระวังชมเชยอบตบ้านดงอำเภอแม่เมาะนะครับ มีที่เดียวที่ตั้งงบประมาณใน ผมไปแทนท่านผู้ว่าก็ไม่ใช่ ท่านก็ยังขึ้นการบังคับบัญชากับส่วนกลาง นะครับยกระดับขึ้นอันที่สอง ต้องให้สตังค์ มาในที่ประชุมวันนั้นเขียนอบตละสองหมื่น
เข้มงวดเลย เกี่ยวกับเรื่องไฟป่าและหมอกควัน ในส่วนของอำเภอห้างฉัตรนะครับ ได้มีการเข้าเอาเรื่องเข้าที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเลยตั้งแต่เดือนมกรา กุมภามีนาแม้กระทั่งวันนี้ก็ย้ำในที่ประชุม แต่ว่าในช่วง มีนานี้เราได้เชิญหน่วยป่าไม้ทั้งหมดในพื้นที่อุทยานกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ส่วนเพราะฉะนั้นในส่วนของอุทยานก็ดูแลอุทยาน
แล้วประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆรับรับทราบ
นี่ อันนี้ผมให้กำนันบ้านประกาศ นะครับ แล้วก็สองแจ้งเตือนผู้ชอบเข้า
หมู่บ้านถึง ภัยของการที่มีฝุ่นละอองเนี่ย จะสะสมในปอด ของเด็ก <coughs> แล้วก็คน ปีละสามเดือนต้องให้เกิดสิ่งเหล่านี้อีก ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นพิษภัยแล้วก็ขอให้ทางสาธารณสุขเนี่ยทำเอกสาร
ปฏิบัติการ เหมือนเราบอกบุญ ทำกฐินทำพระป่าครับ มีรถขบวนแบบเนี้ย วิ่งกรูเข้าไปแห่กันเข้าไปในตามหมู่บ้านตามอะไรต่างๆ ผมบอก
พลิกเข้ามา
เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัด และก็ผู้ชมทุกท่านครับ
มาตรการเราตั้งแล้วตามประกาศ และอีกตามกฎหมายเลยครับแล้วก็มีรางวัลนำจับเช่นเดียวกันครับ ตั้งในหนึ่ง